มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับแล้วก็ได้ดีเพราะเป็นคนที่มีคุณธรรมนะครับคนเหล่านี้มีเส้นไหนเราตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยเขาจะมีเส้นคุ้มกันนะครับเกิดขึ้นบริเวณใต้นิ้วโป้งนะครับบริเวณเนินศุกร์นะครับเป็นเส้นคุ้มกันหรือเส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชัดเจนนะครับอีกจุดหนึ่งที่ดูได้ก็คือบนเนินพฤหัสนะครับเนินพฤหัสต้องสวยนะครับต้องอวบอูมนะครับต้องมีสีชมพูหรือสีแดงนะครับ เป็น เครื่องหมายบ่งบอกว่าบนเนินพฤหัสสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นบนเนินพฤหัสสมบูรณ์เนี่ยคุณธรรมจะดีนะครับและที่สำคัญที่สุดคือมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่บนเนินพฤหัสนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยว่ามีความรู้นะครับมีคุณธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะประสบผลสำเร็จหรือว่าเขาจะได้ดีเพราะคนเพราะลักษณะที่เขาเป็นคนมีคุณธรรมเนี่ยมีโอกาสขึ้นสูงมากนะครับและถ้าเกิดว่าดีกว่านั้นนะครับเขาจำเป็นต้องมีสัญลักษณ์ของดอกจันนะครับเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสด้วยนั่นบ่งบอกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเขาจะถึงที่สุดนะครับ